สวัสดีครับผม เจอกันในคลิปนี้ ผมจะพาดูสินค้าใน ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับในสิงคโปร์นะครับผม ในชีวิตของแรงงานไทยและแรงงานต่างชาติในสิงคโปร์นะครับ ก็วันหยุดนะครับได้ออกไปจับจ่ายซื้อของนะครับ ซื้อกับข้าวเสบียงเตรียมเสบียงของนักรบแรงงานนะครับผม เตรียมเสบียงไว้เพื่อมาทำอาหารการกินในวันทำงานนะครับผมเป็นวันหยุดมีโอกาสได้ออกไปก็ให้ชมบรรยากาศเริ่มตั้งแต่ผมเริ่มปั่นจักรยานเข้ามานะครับผมแล้วก็ไป เลือกซื้อของซื้อสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตในสิงคโปร์นะครับผมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับผม ดูแล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเพื่อนใหม่ก็ เขียนคอมเมนต์ไว้นะครับผม แล้วจะ ตามไปหาเยี่ยมเยือน ทักทายให้กำลังใจกันนะครับ ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับเพื่อนใหม่เข้ามาก็นะครับขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับผมครับผมเชิญรับชมได้นะครับผม ครับผมคลิปนี้ผมถ่ายไว้ตอนเมื่อวันอาทิตย์นะครับผม คือผมก็ได้ปั่นจักรยานนะครับออกจาก ที่พักนะครับผม เพื่อจะไป ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเพื่อซื้อสิ่งของจำเป็นนะครับของใช้ของอยู่ของกินนะครับผม ขออภัยนะครับภาพอาจจะไหวติงนะครับเพราะว่าการปั่นจักรยานแล้วก็จับโทรศัพท์ถ่ายไปด้วยนะครับก็จะได้ภาพลักษณะอย่างนี้นะครับผม นะครับผม ปั่นตามไปกับ ถนนสาย เอ วาย อี นะครับเป็นทางด่วนที่มาจากด้านหลังของผมคือออกทางมาจากมาเลเซียนะครับผมออกมาจากทางด้านตวดนะครับด้านมุ่งหน้าทาง ตรงหน้าไปก็คือจะมุ่งทางไปสู่ city นะครับผมสู่ในเมืองนะครับผมจนถึงมารีนาเบย์เซนถึงคาสิโนหรือว่าถึง ชางฮีแอร์พอร์ตได้นะครับจากทางด่วนเส้นนี้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นแยก Corporation Road นะครับผมตรงนี้นะครับผม ใกล้จะถึงแล้วนะครับผมก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ขาเวลากลับผมจะไม่กลับมาสายนี้นะครับผมจะเลี้ยวไปทางด้านซ้ายนะครับผมซื้อของแล้วก็จะไปฝั่งซ้ายจะไม่กลับมาทางนี้นะครับเพราะว่าตอนไปมันจะลงจากเนินนะครับ แต่ขากลับคืนมาคงปั่นไม่ไหวครับเพราะจะขึ้นเนินสูงนะครับ ขาตอนไปนี่สะดวกนะครับผมปล่อยไปเลยนะครับแทบไม่ได้ปั่นนะครับจักรยานครับผม ตรงนี้ก็คือแยก Corporation Road นะครับผม ที่มองเห็นอยู่ข้างบนก็คือสะพานทางด่วนนะครับทางด่วนนะครับเป็นสองชั้นนะครับ ทางด้านล่างก็คือ exit ที่เราทางที่จะออกทางตัดจะไปจะเราจะเลี้ยวเข้าซ้ายขวานะครับก็เป็นทางแยกออกนะครับเป็น exit ออกจากทางด่วนนะครับถ้า ต้องการวิ่ง ยาวตลอดก็ไม่ได้แวะไหนก็คือวิ่งตามทางด่วนข้างบนนะครับผม แต่ก็ชุ่มชื่นดีนะครับเพราะมีร่มไม้ตลอดนะครับบนทางด่วนก็มีต้นไม้ตลอดสองข้าง สะพานทางด่วนเลยนะครับผม ก็สิงคโปร์ก็จะอยู่เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าตามถนนหนทางก็จะมีต้นไม้ร่มไม้ตลอดนะครับผม ให้ชมบรรยากาศ ตามทางไปก่อนนะครับผมก่อนจะถึงซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผม นี่ก็ป้ายรถเมล์นะครับก็ไม่ค่อยมีผู้คนเท่าไหร่นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับก็เบาบางนะครับ ถ้าจะมีผู้คนบ้างก็เป็นช่วงเวลาที่เขาเดินทางมาทำงานกับเวลาเลิกงานนะครับ ที่มีหลังคาตรงนี้นะครับที่ผมปั่นจักรยานไปนี้นะครับเป็นหลังคาอาทอดยาวไปถึง สะพานลอยนะครับคือว่าเราลงจากสะพานลอยจะเดินเข้ามาทำงานหรือว่าตามโรงงานแถวนี้นะครับใกล้ๆนี้ก็ ไม่ต้องโดนแดดโดนฝนนะครับในกรณีฝนตกนะครับเพราะว่า สะพานลอยเขาก็มีหลังคาให้นะครับแล้วก็ ทอดลงมาตรงบันไดนะครับก็มีหลังคาให้นะครับทางฝั่งนี้และฝั่งนู้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่โรงงานตรงซ้ายมือนี้เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับนี่แต่ก่อนยังไม่มีนะครับเมื่อปีก่อนๆที่ผมออกมายังไม่เสร็จนะครับนี่ก็ยัง คิดว่ายังไม่ได้เปิดทำการนะครับผมก็เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับ ก็สะดวกนะครับผมปั่นจักรยานก็สะดวกดีนะครับทางก็เราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับรถนะครับรถใหญ่เขาก็ไปส่วนรถใหญ่นะเลนของรถใหญ่เขาเลนเราก็อยู่ในเข้ามานะครับ คือว่า ทางจักรยานที่ผมปั่นอยู่นี้ด้านล่างก็คือเป็นคลองน้ำนี่แหละครับผมคลองส่งน้ำคลองระบายน้ำนะครับผม เพราะเขาจะเจาะช่องจากถนนออกมานะครับเวลาฝนตกก็จะไหลลงมาตามคลองก็ระบายออกสู่ทะเลนะครับ สิงคโปร์ระบบการระบายน้ำดีมากๆนะครับผม ถึงจะท่วมก็ท่วมได้ไม่นานนะครับเป็นบางเขตทางด้านในเมืองที่ว่าท่วมแต่ก็ไม่ได้ถึงว่าครึ่งวันหรือเป็นวันนะครับก็ไม่กี่ชั่วโมงก็แห้งนะครับผม เพราะระบบ การระบายเขาดีนะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับนี่ฝั่งซ้ายมือก็เป็นปั๊มน้ำมันนะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับ ตรงหนทางนี่ก็มีส่วนมากแรงงานต่างชาตินะครับออกมานั่งดื่มนั่งกินแล้วกับเพื่อนอะไรนะตามร่มไม้นะครับซื้อของจากซูเปอร์อะไรออกมานะครับก็มานั่ง ดื่มนั่งกินนั่งคุยอะไรกันนะครับพบปะวันหยุดนะครับวันอาทิตย์คนที่ได้หยุดพักนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วผมเลี้ยวอ้อมเข้าไปนะครับผม จะได้หาที่จอดจักรยานนะครับผม ด้านหน้านี่ก็เป็นร้านอาหารเป็น food court นะครับผม เป็น food court มีอาหารแต่ว่าตามสั่งก็มีนะครับว่าเราจะเลือกทานอาหารอะไรประเภทไหนนะครับผม พวกซีฟู้ดก็มีเหมือนกันนะครับผม ผมต้องไปหาที่จอดจักรยานก่อนนะครับผมคิดว่าผมจอดไว้ข้างรั้วนี่ก็ได้นะครับล็อกไว้กับรั้วนี่แหละครับคงไม่เป็นไรเพราะไม่นานนะครับผมใช้เวลาอยู่ไม่นานนะครับผม ซื้อของกินของใช้ข้าวสารนะครับอาหาร ผัก อาหารสด ผักผลไม้ประมาณนี้นะครับผม ก็จะจอดจักรยานตรงนี้นะครับผม เรียบร้อยนะครับผมเดินเข้ามาข้างในนะครับล็อกจักรยานนะครับ ตรงนี้ก็ลานจอดรถรถก็จอดได้เยอะอยู่นะครับผม ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นร้านคาราโอเกะนะครับไม่ใช่ร้านคาราโอเกะของคนไทยนะครับแต่เป็นของสิงคโปร์นะครับในเครือของ เค ที ซี นะครับผม ก็ร้านคาราโอเกะของ เค ที ซี ก็จะมีกระจายอยู่ทั่วเมืองสิงคโปร์นะครับผม จำได้ว่าหลายปีที่แล้วผมก็เคยมี เพื่อนที่ทำงานด้วยกันนะครับเป็นหลานชายเฒ่าแก่เคยพามาทานอาหารอยู่ตรงนี้อยู่นะครับผมเป็น ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับเคยมาครั้งหนึ่งเขาพามาเลี้ยงครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็นเขต นอกเมืองนะครับไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับแถบแถบชานเมืองนะครับแถวฝั่งตะวันตกนะครับแถว ตามันชูรงนะครับผม นะครับ ตรงนี้ในร้านเขาก็นั่งดื่มนั่งกินได้แล้วนะครับทุกวันนี้ก็แต่ว่ามันเป็นเวลาช่วงเวลาที่ไม่มีคนนะครับผมมาเป็นเวลา บ่ายสามโมงถึงสี่โมงนะครับ ถ้ารอบค่ำก็คนก็จะอาจจะเยอะกว่านี้นะครับผม ข้างในนี้ก็เป็นที่เขาเล่นโบลิ่งกันนะครับผมข้างในนะครับ เป็นสนามยิมโลโบลิ่งนะครับผม แต่ผมก็ไม่เคยเข้าไปนะครับ ผมเคยเข้าแต่ร้านด้านหน้าเนี่ยนะครับ เคยเข้าแต่ร้านอาหารญี่ปุ่น เพราะว่า อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ เพื่อนที่ทำงานเขาพามาเลี้ยงนะครับผม คนสิงคโปร์นะครับ เป็นหลานชายเฒ่าแก่แต่ก่อน นะครับ เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับผม ก็บริเวณนี้ก็ ผมก็ไม่ได้มาบ่อยครับ นานๆที เพราะว่าตรงนี้มันจะมีของเยอะนะครับ ตรงซูเปอร์ตรงที่เชียงชองนะครับ ผมสาขาตามันจุรงนะครับ ครับเชียงชองก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ที่ มีกระจายอยู่ทั่วเมืองสิงคโปร์นะครับ แต่ผมรู้สึกหิวนะครับ ผมมาเดินมาหาร้านอาหารก่อนนะครับ มาเข้ามา food court ก่อนนะครับ เวลานี้ก็สะดวกนะครับ เพราะว่าคนยังไม่เยอะนะครับ มันไม่ใช่เวลาพักกลางวันนะครับ ถ้าเวลาพักกลางวันคนก็จะเยอะอยู่นะครับ คนจะมาทานข้าวช่วงกลางวันนะครับ ตอนอาหารกลางวันเขา แล้วก็รอบเย็นก็หลังห้าโมงหกโมงนะครับ คนก็จะเยอะกว่านี้นะครับ ผมมาเป็นช่วงที่ไม่มีคนพอดีนะครับ สามสี่โมงนะครับ ก็ เดินเนาะจะเอาอันไหนกินอันไหนก็ดูก่อนนะครับผม น่าจะใช้บริการตรงไหนดี ตรงนี้เป็น ข้าวหน้าเป็ดข้าวมันไก่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าผมอยากทานอะไรที่มันร้อนๆสักหน่อยนะครับ ก็เขาก็กั้นไว้อยู่นะครับ ที่นั่งนะครับ เพราะยังเป็นมาตรการเก่าอยู่นะครับ มาตรการที่ผลบังคับใช้ที่ว่าเว้นระยะห่างนะครับผม เขาก็มีการคาดเทปสีขาวสีแดงไว้นะครับผม ผมมาดูเมนูอาหารแล้วนะครับ สั่งเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับผม นี่แหละที่เห็นนี่นะครับ อาหารที่ได้วันนี้นะครับ สะดวกครับ โล่งนะครับ เหมือนปิดร้านกินเลยนะครับ คนไม่ค่อยมีนะครับ สะดวก ก็มีทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ผู้คนก็แต่ไม่เยอะนะครับ ส่วนมากเขาก็นั่งด้านนอกได้นะครับ มันมีด้านนอกอยู่นะครับ ด้านนอกเขาก็มีที่นั่ง มีเก้าอี้นั่ง พวกที่นั่งดื่มน้ำกินอะไรกันนะครับ ด้านนอกนู้นนะครับผม ก็มีการ ต่อหลังคาออกไปนะครับ นะครับ เดี๋ยวลงมือทานนะครับ เดี๋ยวดูผลงานนะครับ อร่อยไม่อร่อยนะครับ ดูภาพยืนยันนะครับผม ไม่เหลือครับ <laughs> เหลือแต่น้ำนะครับผม <laughs> หมดนะครับ หมดแล้วก็นั่งจิบน้ำชาสักหน่อยนะครับผม น้ำชาสักแก้วหนึ่ง แล้วค่อยไปต่อนะครับ แล้วค่อยไปเข้า ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ค่อยซื้อของอิ่ม อิ่มท้องแล้วค่อยไป เพราะว่าข้าวสารก็ใกล้จะหมดนะครับก็ซื้อข้าวสารไปไว้ด้วย วันเวลาเราวันทำงานเราก็ไม่สะดวกที่จะได้ออกมาได้นะครับบางครั้งก็เลิกงานดึกนะครับตอนเช้าก็ตื่นทำงานแต่เช้านะครับ วันหยุดมีโอกาสก็ซื้อของไปกักตุนไว้นะครับเสบียงอาหาร นะครับผมเดินออกมาแล้วนะครับก็สแกนตอนเข้าก็ผมเข้าตรงนี้นะครับสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปนะครับผมแต่เวลาออกเราก็กดออกจากนี้นะครับเช็คเอาท์ออกนะครับผม นี่ผมใช้โทรศัพท์สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปแล้วนะครับเข้ามาใน ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะครับผม องุ่นครับ องุ่นน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ผมเข้ามาตรงแผงผลไม้เลยนะครับตรงนี้ ก็กล้วยนะครับกล้วยนะครับ แก้วมังกร นะครับเพียบนะครับเชียงซองของจะเยอะนะครับผมผมจะเยอะกว่า เอ็น ที ยู ซี ของเพียวไปด้วยนะครับผม เชียงซองแต่ละสาขาของจะเยอะมากๆครับผม เราเลือกได้เต็มที่นะครับชอบอย่างไหนอย่างไหนแบบไหนนะครับผม ก็มีหลายเกรดหลายราคาให้เราเลือกนะครับผม ก็คลิปนี้ก็จะพาดู สินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ผลไม้ผักอาหารนะครับ ก็ไม่ได้มาบ่อยนะครับว่างๆสะดวกก็ออกมานะครับเป็นวันหยุดนะครับ เพราะว่าเราซื้อแต่ของในที่พักมันมีไม่ครบนะครับเนี่ยบางอย่างมันก็ไม่ได้นะครับไม่มีของสดด้วยที่นี่มันก็ ผักผลไม้อะไรทุกอย่างก็จะสดกว่านะครับก็จะ มีครบด้วยนะครับ ว่าเราต้องการอะไรอย่างไหนนะครับ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละเขาครบครบนะครับผมว่า นี่แตงโมครับ สามเหรียญห้าสิบห้านะครับอะโวคาโดนะครับ นี่ก็ลูกทับทิมก็ลูกใหญ่มากๆนะครับ ทับทิม ใหญ่เท่ากำปั้นผมเลย ส้มโอครับ สับปะรดก็จะมี สองเกรดนะครับ สองราคานะครับ คนละพันสายคนละสายพันธุ์นะครับ ตัวนี้สองเหรียญกว่า สองเหรียญสี่สิบ อันนี้เหรียญกว่านะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญเก้าสิบครับผม นี่ก็ แกะทานได้เลยนะครับ นี่ถ้าจะซื้อสับปะรดในนี้ก็ที่เขาใส่ แพ็คใส่โฟมมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลองกองนะครับผม ผมคงเดินไม่ทั่วนะครับ วันนี้เดินทั่วผมก็จะไม่อยู่นานนะครับผม พอได้ของที่ต้องการแล้วผมก็จะกลับนะครับ ผมได้ของต้องการที่ครบครับผมก็เอาไม่ไหวนะครับ ปั่นจักรยานใส่หิ้วก็หนักอยู่นะครับผม เอาเฉพาะสิ่งของจำเป็นที่เรา ใช้นะครับ ที่เราจะไปใช้ ทำ กับข้าวนะครับ เป็นเสบียงอาหารเรา อันนี้เป็นไก่นะครับ อันนี้ ไก่แช่แข็ง นี่เป็นข้าวสารนะครับ ข้าวสารนะครับ แต่ผมก็จะเอาข้าวไทยเราดีกว่านะครับ ผมเคยทานอยู่นะครับ ข้าวกัมพูชาผมก็เคยทาน แต่ว่าเกรดราคาที่ราคาสูงสักหน่อยก็โอเคนะครับ รา ราคาใกล้เลี่ยงกับข้าวไทยเราก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นข้าวหอมมะลินะครับ ผมทานข้าวสวยนะครับ ผมไม่ได้ทานข้าวเหนียว เพราะระบบ เกี่ยวกับท้องไส้ผมไม่ค่อยดีนะครับ ระบบขับถ่ายผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว นานๆทีผมจึงจะทานข้าวเหนียวครับ ผมก็ต้องได้ทานข้าวสวยประจำนะครับผม นะครับ ข้าวก็มีต่างประเทศนะครับ ข้าวจากอินเดียบ้างนะครับ ข้าวมาจากหลายที่หลายเนี่ย ข้าวไทยเรานะครับ ตรงนี้นะครับ จัสมินไรซ์นะครับ ข้าวหอมมะลินะครับ ก็มีหลายเกรดนะครับ หลายราคานะครับ ก็มีหลายราคานะครับ นี่ห้ากิโลก็จะประมาณสิบเหรียญกว่าๆนะครับ อันนี้ก็เป็น จัสมินไรซ์นะครับ มีเกรด สอง เอ สาม เอ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือนี่เลยครับ ที่ร้านหน้าที่พักผมไม่มีนะครับ เขาไม่ได้เอาไปขาย แต่ว่าที่นี่มีนะครับผมว่าข้าวตราฉัตรของเรานะครับ ผมเลือกผมก็เลือกนี่แหละแพงหน่อยก็ช่างครับ เพราะว่า ห้ากิโลก็ สิบสี่ เหรียญกว่าๆนะครับ สิบสี่ เหรียญแปดสิบนะครับ ถ้า สาม เอ หรือยี่ห้ออื่นนะครับ แบรนด์อื่นก็ประมาณ สิบ เหรียญกว่าๆหรือ สิบเอ็ด เหรียญประมาณนี้นะครับ ตราฉัตรจะแพงสักหน่อยนะครับ ก็มี อยู่บางที่จะเป็นสองราคาก็มีนะครับ แบบว่าคนละสีนะครับ แบบว่าแพ็ค ใส่ถุงฉลากคนละอย่างนะครับ แต่ว่าเป็นตราฉัตรเหมือนกันนะครับ ได้ข้าวแล้วผมก็หาผักนะครับ ตอนนี้ ผมได้ผักบุ้งนะครับ ผมได้ผักบุ้งด้วยนะครับผม ข้างบนเมื่อกี้นี่คือผักปังนะครับ ผักปังก็ช่วยดีนะครับ ช่วยในระบบขับถ่ายนะครับผม บางคนอาจจะไม่ชอบทานนะครับ แต่ว่ามัน ผักมันมีเนื้อมันเป็นยางเมือกของมัน มันช่วยในระบบขับถ่ายเราได้นะครับผม นี่เป็นใบเตยหอมนะครับ นี่เป็นผักกาดนะครับ ผักกาด ผักกระจ้อน ผักไต้หวันอะไรประมาณนี้นะครับ ผักอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่วันนี้นะครับ นี่ถั่วลิสงครับ ที่จริงถ้ามันน้อยเบาบางลงแล้วก็พนักงานเขาคงมาเติมไว้นะครับผม ไม่ถึงขั้นว่าต้องขาดนะครับ แต่ว่าก็ยังมีอยู่นะครับ นี่เป็นมะระนะครับ ผมก็ได้มะระอีกถุงหนึ่งนะครับ มะระครับผม นี่พามาดูซีฟู้ดนะครับผม เป็นดูอาหารทะเลครับผม ที่เขาขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผม ก็ธรรมดานะครับ ปกติก็เป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะให้สดเท่าไหร่มันก็ไม่สดนะครับ เป็นการแช่แข็งนะครับ กุ้งนะครับผม ก็ ถ้าต้องการอะไรก็มันสะดวกคือว่ามาที่นี่ที่เดียวก็จะได้ครบนะครับผม ว่าไกลนิดนึงนะครับ ก็ปั่นจักรยานไม่ถึง ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ปั่นจักรยานปั่นมาช้าๆประมาณสักประมาณสักสิบห้าหรือยี่สิบนาทีถึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบนาที ปูครับ อันนี้ปู ปูปลานะครับ บางคนก็ เพิ่งมาจากที่ทำงานก็มีนะครับ ยังอยู่ในยูนิฟอร์มชุดทำงานอยู่นะครับ ก็มาแวะซื้อ อาหารไว้ไปทำกับข้าวนะครับ นี่เป็นหอยนะครับ หอยก็หอยแครงนะครับ หอยแครงทุกวันนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ ราคาจะสูงมาก แพ็คหนึ่งห้าเหรียญกว่าๆเลยนะครับ ไม่เหมือนแต่ก่อนก่อนแต่ก่อนสิงคโปร์หอยแครงผมเคยไปซื้ออยู่ที่ท่าเรือที่เขาเอาขึ้นนะครับ อยู่ที่ซินโกพอร์ตนะครับ ผมไปตั้งแต่ตีสี่นะครับ จะไปซื้อมาแช่ไว้เป็นพวกปลาแบบเขาขายส่งนะครับ เพิ่งเอาขึ้นจากท่าเรือนะครับ ซื้อมาไว้ทีละห้าโลสิบโลประมาณนี้นะครับ มาใส่ช่องฟิตไว้ครับผม อันนี้พูดถึงสมัยก่อนๆนะครับ เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ ตอนที่ผมอยู่แถวแถววูดแลนด์นะครับ ต้องไปที่ซินโกพอร์ต อันนี้ง่ายๆครับ อยู่คนเดียวกินคนเดียว อะไรก็ ซื้อไปแต่ละทีก็ใส่ช่องฟิตไว้ก็เก็บไว้ได้นานนะครับ เราทานวันหนึ่งก็ทานได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม บางครั้ง อาหารเราเลือกไม่ได้ซื้อจากที่พักมันก็จำเจนะครับ บางครั้งเราก็ต้องออกมาข้างนอกมาหาเอาตรงนี้ นี่เป็นหน้ากากหมูหูหมูนะครับผม หน้ากากหมูนะคนไทยเราก็ ใช้ บรรเทาประทังชีวิตได้เยอะนะครับ เพราะว่าราคาถูกนะครับ แล้วก็ประหยัดด้วยนะครับ แค่สองเหรียญกว่าๆนะครับ สองเหรียญกว่าๆนี้อาจจะเป็นครึ่งนะครับ ไม่ใช่ทั้งหัวนะครับ เป็นครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นส่วนครึ่งนะครับ หน้ากากหมู ครับ ก็ มีการ ทำกินแบบได้หลายๆอย่างนะครับ แบบว่า หน้ากากหมูถ้าทำให้อร่อยก็อร่อยนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นกระเพาะและมีลิ้นด้วยนะครับ ลิ้นหมูนะครับ ผมก็ชอบทานนะครับ ผมเอาแพ็คหนึ่งนะครับ ลิ้นหมูเรามาทำเป็นแบบอาหารอีสานนะครับ ความก้อยนะครับ ก้อยลิ้นหมูนะครับ เราคั่วให้มันสุกแล้วเราก็มาปรุงนะครับ เหมือนปรุงลาบปรุงก้อย นี่ตะไคร้ครับผม ก็เก้าสิบเซนนะครับ ครับ เป็นขมิ้นเป็น ขิงนะครับ ข้างบนคือขมิ้นนะครับข้างล่างก็คือขิง ขิงข่าอะไรประมาณนี้นะครับ กระเทียม มันฝรั่งเป็นหอมนะครับหอมหัวใหญ่นะครับ แล้วก็หอมแดง เรียบร้อยนะครับผมผมบอกมาแล้วนะครับได้ของเรียบร้อยนะครับก็ได้พอสมควรนะครับได้ ประทังไปได้หลายวันนะครับผมได้ข้าวสารด้วยห้ากิโลผมก็ทานได้หลายวันนะครับผม ก็ปั่นจักรยานกลับต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ชีวิตแรงงานต่างชาติแรงงานไทยในสิงคโปร์ก็จะประมาณนี้นะครับวันหยุดก็ออกไปหาซื้อกับข้าวมาเตรียมไว้นะครับเผื่อวันทำงานเราจะได้ มีกับข้าวทำกับข้าวกินนะครับมันจะไม่ได้ฉุกละหุกออกไปหานะครับเพราะว่าเลิกงานบางครั้งมันก็ค่ำมืดดึกดื่นนะครับก็ลำบากออกมานะครับผม ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับคลิปนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุก วินาทีการรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ